สวัสดีค่ะ ลูกค้า วันนี้มารีวิวฝาครอบวาล์วแต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นของรถ ฟอร์จูนเนอร์ นะคะทุกคนนี่นะคะ ให้ดูงานนะคะ คือแบบเลิศอะคือแบบสุดยอดเลยอะค่ะ แบบ โอ้ยดูงานดิ งานดีมาก ทุกคน ลูกค้าขา อะไหล่แต่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ อุทัยสวิต มีบริการลูกค้านะคะ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าที่น่ารักค่ะ โอเคนะคะ วันนี้มารีวิว ฝาครอบแต่งซิ่งของฟอร์จูนเนอร์นะคะ เราเพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ราคาหลังไมค์
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาไปประกอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ ทุกคน ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ราคากันเองค่ะ พร้อมใส่พร้อมเปลี่ยนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวยงามค่ะ